JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่เยอะตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ หน้าบ้านติดถนนเส้นหลักค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ พื้นที่ขนาด 260 ตารางวา พร้อมบ้านมือสอง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องรับแขก มีห้องครัว มีโรงจอดรถ เนื้อที่รอบบ้านเยอะและสามารถปลูกสร้างได้อีก หรือว่าจะลงสวนลงต้นไม้ก็ได้นะคะ พื้นที่เหลือกว้างมากค่ะ แปลงนี้ราคา 950,000 บาท โฉนดพร้อมโอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ห่างจากสถานีตำรวจแม่โป่ง 4 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลดอยสะเก็ด 14 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 27 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านติดต่อนัดชมนะคะ โทรคุยกับผู้ขายได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ ต้องเน้นโทรก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย JK โนก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ